คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังหลงทางในชีวิตหรือไม่ แม้ร่างกายจะอยู่ตรงนี้ แต่จิตใจกลับรู้สึกว่างเปล่า ราวกับบางสิ่งภายในตัวคุณหายไปอย่างไร้คำอธิบาย หากคุณเคยมีประสบการณ์เช่นนั้น อาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Soul Loss หรือภาวะวิญญาณหล่นหาย แนวคิดโบราณที่ปรากฏในแทบทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่ส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ ได้หลุดออกไปเนื่องจากเหตุการณ์และประสบการณ์ที่เจ็บปวด วิดีโอนี้จะพาคุณไปรู้จักกับสภาวะวิญญาณหล่นหายอย่างลึกซึ้ง ทั้งในเชิงจิตวิญญาณ จิตวิทยา และการเยียวยา ภาวะวิญญาณหล่นหายคืออะไร Soul Loss หมายถึง การที่ส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณหรือพลังชีวิตภายในแยกออกไปจากตัวเรา เพราะไม่สามารถทนรับประสบการณ์ที่เจ็บปวดได้อีกต่อไป เป็นเหมือนกลไกการป้องกันตัวเองจากความรู้สึกบอบช้ำในระดับลึก โดยจิตใต้สำนึกจะเลือกเก็บส่วนที่เจ็บปวดนี้ไว้อย่างเงียบงันภายในมุมมืดของจิตใจ เพื่อให้เรายังสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ในทางกายภาพ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ทำให้เราสูญเสียความรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของเราไป เหมือนมีบางส่วนภายในตัวเราที่ขาดหายไป แม้เราจะยังคงมีลมหายใจอยู่ก็ตาม เปรียบเหมือนกับการที่เด็กคนหนึ่ง หลบเข้าไปอยู่ในห้องมืด เพราะภายนอกเต็มไปด้วยอันตราย เช่นการสูญเสียคนรัก การถูกทอดทิ้ง อุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนจิตใจ การล่วงละเมิดทางร่างกายหรืออารมณ์ ความรู้สึกผิดฝังลึกหรือความละอาย ในเชิงพลังงาน ถือว่าเราสูญเสียเศษเสี้ยวของพลังชีวิตไปกับเหตุการณ์นั้นๆ ทำให้เรารู้สึกว่างเปล่า หมดไฟ และไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนเทียนที่เคยลุกโชติช่วง ถูกลมแรงพัดดับลงอย่างกระทันหัน เหลือเพียงควันบางเบาที่ล่องลอยอยู่ในความมืด ความรู้สึกเหล่านี้ ไม่ได้แค่ลดทอนแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต แต่ยังลดระดับการรับรู้ถึงความมีอยู่ของตัวตนของเราด้วย สัญญาณที่บ่งชี้ว่า คุณอาจกำลังเผชิญภาวะ soul loss แม้จะไม่มีเครื่องตรวจวัดทางกายภาพ แต่ภาวะนี้สามารถสังเกตได้ผ่านอาการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและพฤติกรรมเช่น รู้สึกว่างเปล่า ไร้จุดหมาย แม้ทุกอย่างในชีวิตจะดูเหมือนปกติ แต่กลับรู้สึกว่าภายในว่างเปล่า เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่พลุกพล่าน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างน่าประหลาด เป็นความว่างเปล่าที่ไม่อาจอธิบายได้ ราวกับหลงทางไปในเขาวงกตแห่งจิตใจ ที่ไม่มีแสงนำทาง ไม่มีปลายทาง และไม่มีแม้แต่เสียงสะท้อนของตัวตน ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นการขาดบางสิ่งที่เราเคยมีมัน แต่ตอนนี้มันหายไป ขาดพลังชีวิต ไม่อยากทำอะไร ไม่มีแรงบันดาลใจ รู้สึกเหนื่อยง่ายทั้งทางร่างกายและจิตใจ บางวัน แค่จะลุกจากเตียงก็กลายเป็นเรื่องที่ยากลำบาก การใช้ชีวิตกลายเป็นเรื่องต้องฝืนใจแทบทุกย่างก้าว และแม้จะได้พักผ่อนเพียงพอ ร่างกายก็ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้เติมเต็ม เหมือนพลังบางอย่างที่เคยผลักดันเราหายไปอย่างไร้ร่องรอย ความทรงจำบางช่วงเหมือนเลือนหายไป เหตุการณ์ในอดีตที่เคยสร้างความเจ็บปวดจะถูกปิดซ่อน เพื่อไม่ให้เราจดจำภาพเหล่านั้นได้ ความทรงจำเหล่านี้ไม่ได้หายไปจริงๆ หากแต่ถูกเก็บซ่อนภายในจิตใต้สำนึก รอวันที่เรากล้าพอจะเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้าใจ ความรู้สึกแปลกแยกจากตัวเองหรือผู้อื่น รู้สึกไม่เป็นตัวเอง หรือไม่สามารถเชื่อมโยงกับผู้คนรอบข้างได้ ราวกับกำลังสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา แม้จะยิ้ม หัวเราะ หรือพูดคุย แต่ข้างในกลับรู้สึกห่างเหินจากผู้คนรวมถึงตนเอง ความรู้สึกนี้อาจสะท้อนว่าเราได้สูญเสียการเชื่อมโยงกับแก่นแท้ภายใน จนไม่สามารถรับรู้หรือแสดงออกถึงอารมณ์ที่แท้จริงได้ ภาวะซึมเศร้าเรื้อรัง หรือ พี ที เอส ดี มีอาการซ้ำๆ วนลูปจากอดีตที่ไม่อาจหลุดพ้นได้ ไม่ใช่เพียงความเศร้าหรือความกลัวทั่วไป กล่าวคือ ผู้ที่เผชิญภาวะนี้มักมีภาพแฟลชแบ็ก ความฝันรุนแรง หรือความรู้สึกแตกสลาย เมื่อเผชิญกับสิ่งกระตุ้นที่คล้ายกับเหตุการณ์ในอดีต ความรู้สึกเหมือนถูกกักขังในอดีต ทำให้ยากต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน และบ่อยครั้งยังส่งผลให้เกิดภาวะช็อกทางอารมณ์ การแยกตัว และการสูญเสียภาวะความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ มีพฤติกรรมหลีกหนี พฤติกรรมหลีกหนีมักแสดงออกมาในรูปแบบของการเสพติด เช่นการเสพติดแอลกอฮอล์ เพื่อทำให้ลืมความรู้สึกเจ็บปวด การถลำลึกในความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม ขอแค่มีใครสักคน เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกโดดเดี่ยว หรือการจมอยู่กับความบันเทิงแบบไม่รู้จบ เช่นการดูซีรีส์ทั้งคืนหรือเล่นเกมทั้งวัน โดยไม่รู้ตัวว่า แท้จริงแล้วเป็นการพยายามกลบเสียงภายใน หรือหลีกหนีความว่างเปล่าที่เกิดจากการสูญเสียเศษเสี้ยวของพลังชีวิตในอดีต การตีความในเชิงจิตวิทยา แม้ soul loss จะฟังดูเป็นคำเชิงจิตวิญญาณ แต่ในด้านจิตวิทยาสมัยใหม่ก็มีแนวคิดที่คล้ายกัน ได้แก่ หนึ่ง ภาวะหลุดออกจากความรู้สึกตัวเอง เป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อจิตใจเผชิญกับความเจ็บปวด หรือเหตุการณ์สะเทือนใจอย่างรุนแรง และไม่สามารถรับมือกับมันได้อย่างปลอดภัย จิตใจจึงเลือกที่จะแยกตัวออกจากอารมณ์นั้นโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจ หากจะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นคือ การที่บุคคลรู้สึกเหมือนตัวเองลอยออกจากสถานการณ์ ร่างกาย หรือแม้แต่ตัวตนของตัวเอง ไม่สามารถรับรู้อารมณ์หรือเหตุการณ์รอบข้างได้อย่างเต็มที่ อาจรู้สึกเหมือนอยู่ในร่างของคนอื่น เวลาเดินช้าลง หรือมีช่วงเวลาที่ความจำขาดหายไป ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ เด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางร่างกายหรือจิตใจ อาจรู้สึกว่าตัวเองลอยออกไปจากเหตุการณ์นั้น หรือแม้แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนคนนั้นที่กำลังถูกกระทำอยู่จริงๆ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ หากคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวตนและจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตาม The Growth Path และหากต้องการสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดคลิกปุ่มขอบคุณด้านล่างวิดีโอนี้ หรือหากต้องการสนับสนุนเป็นรายเดือน สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้เลย ทุกการสนับสนุนจากคุณมีความหมายต่อเราอย่างมาก นี่คือการที่จิตใต้สำนึกสร้างพื้นที่ปลอดภัยจำลองขึ้น เพื่อให้เด็กสามารถอยู่รอดในสถานการณ์ที่ไร้ทางเลือกได้ โดยต้องยอมแลกกับการแยกตัวออกจากความรู้สึกที่แท้จริงของตน ซึ่งภายหลังที่เติบโตขึ้น อาการเหล่านี้อาจแสดงออกมาในรูปของการหลีกเลี่ยงอารมณ์ การไม่สามารถเชื่อมโยงกับตนเอง หรือการรู้สึกว่าตัวตนแยกเป็นหลายส่วนที่ไม่สามารถรวมกันได้ เป็นอีกมิติหนึ่งของภาวะวิญญาณหล่นหาย ที่สะท้อนผ่านมุมมองของจิตวิทยาสมัยใหม่ สอง บาดแผลในวัยเด็ก ภายในจิตใจของเรา มีเด็กน้อยในอดีต ซึ่งยังคงบาดเจ็บจากเหตุการณ์บางอย่าง เช่นการถูกทอดทิ้ง การถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง หรือการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความรักอย่างเพียงพอ เด็กคนนี้ เปรียบได้กับตัวตนบริสุทธิ์ดั้งเดิมของเรา ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความฝัน ความไว้วางใจ และพลังชีวิต แต่เมื่อประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเกินจะรับได้ เด็กคนนี้ จึงค่อยๆถอยกลับเข้าสู่ความมืดอันเงียบงัน หลบซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ แม้เวลาจะผ่านไปและร่างกายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่เด็กน้อยคนนั้นยังคงอยู่ที่เดิม ยังร้องไห้ ยังกลัว และยังรอคอยการรับฟัง หากเราไม่เคยกลับไปเชื่อมต่อกับเขา จิตใจของเราจะยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ การเยียวยาภายในจึงไม่ใช่เพียงการให้อภัยคนอื่น แต่คือการกลับไปโอบกอดตัวตนเล็กๆที่เราทอดทิ้งไป โดยบอกเขาว่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว และจะไม่ปล่อยให้เธอเผชิญความเจ็บปวดตามลำพังอีกต่อไป สาม Complex พี ที เอส ดี การบาดเจ็บทางใจที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในช่วงวัยเด็ก หรือในความสัมพันธ์ที่มีอำนาจไม่เท่าเทียม เช่นความรุนแรงในครอบครัว การถูกละเลย หรือการถูกควบคุมทางความคิด ความรู้สึก หรือพฤติกรรมมาอย่างยาวนาน อาจทำให้บุคคลค่อยๆสูญเสียความรู้สึกมั่นคงในตัวตนไป กระบวนการนี้อาจไม่เกิดขึ้นในทันที แต่ค่อยๆกัดกร่อนความเชื่อมั่น ความกล้าหาญ และความไว้วางใจทีละน้อย เมื่อบุคลิกภาพและอัตลักษณ์ถูกบั่นทอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตใจจะเริ่มแยกบางส่วนของตัวตนออกไปโดยไม่รู้ตัว เพื่อหลีกหนีความเจ็บปวด กลไกนี้คล้ายกับภาวะที่จิตวิญญาณส่วนหนึ่งหล่นหายไป เป็นภาวะที่คนคนนั้นอาจยังคงใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกไร้เป้าหมายและแรงบันดาลใจ ซึ่งสะท้อนภาพของ Soul Loss ในภาษาทางจิตวิญญาณได้อย่างชัดเจน วิธีเรียกวิญญาณกลับคืน Soul Loss ไม่ใช่สิ่งถาวร วิญญาณสามารถกลับคืนได้ เมื่อได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ต่อไปนี้คือวิธีเยียวยาทั้งทางจิตใจและจิตวิญญาณ หนึ่ง การทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง หรือ Deep Meditation เป็นสมาธิที่มุ่งเน้นการกลับไปสัมผัสตัวตนภายใน ไม่ใช่แค่การนั่งนิ่ง ๆ อย่างผิวเผิน แต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจอย่างมีสติ เพื่อกลับไปหาเด็กในอดีต ผู้ที่ยังรอการโอบกอดจากเราในปัจจุบัน กระบวนการนี้ที่เรียกว่า Inner Child Healing ช่วยให้เราสื่อสารกับบาดแผลที่ซ่อนอยู่ เปิดพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวตนที่เคยถูกละเลยได้แสดงออก การภาวนาอย่างลึกซึ้งในแนวทางนี้ยังช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่เคยถูกกดไว้ เช่นความโกรธ ความเศร้าหรือความละอาย โดยไม่ตัดสินหรือผลักไส แต่ยอมรับมันอย่างอ่อนโยน เหมือนการเปิดประตูต้อนรับส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณที่เคยหลงทาง ให้กลับเข้ามาอยู่ร่วมกับตัวเราอีกครั้ง เป็นการรวมตัวตนอย่างแท้จริง ผ่านความเงียบและการตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ สอง การบำบัดแบบโซมาติก เช่น Somatic Experience หรือ อี เอ็ม ดี อาร์ เป็นกระบวนการบำบัดที่ทำงานร่วมกับระบบประสาทโดยตรง ช่วยให้ผู้ที่เคยเผชิญประสบการณ์สะเทือนใจ สามารถรับรู้ความรู้สึก และความทรงจำที่ถูกเก็บกดไว้ในร่างกายได้อย่างปลอดภัย Somatic Experience มุ่งเน้นการสังเกตปฏิกิริยาทางกาย เช่นการเกร็งตัว การหายใจ หรืออาการสะดุ้ง เพื่อปลดปล่อยพลังงานของความกลัว ความตกใจ หรือความเจ็บปวดที่ยังค้างอยู่ในระบบประสาท ในขณะที่ อี เอ็ม ดี อาร์ ใช้การเคลื่อนไหวของดวงตา หรือการกระตุ้นแบบสองข้าง เพื่อช่วยให้สมองประมวลผลเหตุการณ์เจ็บปวดใหม่ ในสภาวะที่ปลอดภัยและสมดุล ทั้งสองวิธีนี้มีจุดร่วมคือ ช่วยให้วิญญาณที่เคยแยกตัวเพราะบาดแผลในอดีต ค่อยๆกลับมาเชื่อมโยงกับร่างกายได้อีกครั้ง สาม การทำพิธีกรรมส่วนตัว เช่นการเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีต โดยบรรยายความรู้สึก ความเข้าใจ และการให้อภัยที่เราอยากส่งกลับไปยังตัวเราในช่วงเวลาที่เจ็บปวด การวางของแทนตัวตนที่หายไปไว้บนหิ้ง เช่นตุ๊กตา ภาพวาด หรือวัตถุที่มีความหมายเฉพาะกับความทรงจำในอดีต และทำพิธีเชิญวิญญาณส่วนนั้นกลับคืนมา การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่แค่พิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในจิตใจที่เปิดโอกาสให้เรากลับไปเชื่อมต่อกับเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณที่เคยถูกละเลยและหลงทางไป ตัวอย่างเช่น หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่เคยเผชิญการถูกทำร้ายในวัยเด็ก ได้เขียนจดหมายถึงตัวเองเมื่ออายุเจ็ดขวบ โดยเล่าถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยได้พูดออกมา จากนั้นเธอวางตุ๊กตาตัวเล็ก ที่เคยเป็นของรักในวัยเด็กของเธอไว้บนหิ้ง จุดเทียน และกล่าวว่าฉันรักเธอ ฉันเชื่อเธอ และฉันกลับมาหาเธอแล้ว กระบวนการเล็กๆนี้ทำให้เธอร้องไห้อย่างหนัก และในสัปดาห์ต่อมา เธอรู้สึกว่าบางอย่างที่เคยขาดหายไปในตัวเธอ ได้กลับมาอยู่กับเธออีกครั้ง สี่ การแสดงออกเชิงศิลปะ การวาดภาพ ร้องเพลง หรือเขียนไดอารี่ เป็นเครื่องมือที่ช่วยดึงเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณ ที่หายไปกลับมาได้เช่นเดียวกัน เพราะกิจกรรมเหล่านี้เปิดโอกาสให้จิตใจได้แสดงออกอย่างอิสระ ปราศจากการตัดสิน เมื่อเราใช้มือระบายสีลงบนกระดาษ หรือขับร้องเพลงด้วยเสียงจากความรู้สึกส่วนลึกของจิตใจ เรากำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวตนภายใน ได้พูดในภาษาของมันเอง เช่นการวาดภาพที่สะท้อนอารมณ์ลึกๆ แม้จะไม่มีรูปทรงชัดเจน ก็อาจเป็นการสื่อสารกับส่วนหนึ่งของวิญญาณที่เคยถูกปิดกั้น หรือการเขียนไดอารี่ถึงตัวเองในอดีต ก็เป็นการเปิดช่องให้ความทรงจำที่เคยถูกทอดทิ้งไว้ ได้รับการรับฟังและปลดปล่อยในที่สุด เป็นศิลปะในฐานะพิธีกรรมแห่งการเยียวยา ห้า การให้อภัยและยอมรับ วิญญาณบางส่วนหล่นหายเพราะความรู้สึกผิดหรือความละอายที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ บ่อยครั้งความรู้สึกเหล่านี้ไม่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน แต่แสดงออกในรูปแบบของการตำหนิตัวเองโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ หรือฉันไม่ควรได้รับความสุข กลายเป็นกำแพงที่ปิดกั้นพลังชีวิตจากภายใน การให้อภัยตนเองจึงไม่ใช่แค่การพูดปลอบใจตนเอง แต่คือการยอมรับความผิดพลาดในอดีตอย่างมีเมตตา และเข้าใจว่าความผิดเหล่านั้นเกิดขึ้นในบริบทที่เราอาจไม่มีทางเลือก และเราได้เรียนรู้จากมันแล้ว เมื่อเรากล้ากลับไปมองอดีตด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน เรากำลังปลดปล่อยตัวตนเก่าที่ถูกขังไว้ให้หลุดพ้น และหวนคืนสู่ตัวตนในปัจจุบันอีกครั้ง การเชื่อมโยงสู่ตัวตนที่สมบูรณ์ การรวมชิ้นส่วนของวิญญาณที่หล่นหายกลับคืน เปรียบได้กับการค่อยๆเย็บผ้าผืนหนึ่ง ที่เคยฉีกขาดจากแรงกระทำของชีวิต แต่ละฝีเข็มที่เย็บลงไปไม่ใช่เพียงการซ่อมแซม แต่คือการเผชิญหน้ากับความรู้สึก การรับฟังเสียงที่เคยถูกละเลย การให้อภัยความผิดพลาดในอดีต และสร้างการเชื่อมโยงกับตัวตนเดิมที่แตกสลาย บางผืนอาจมีรอยเปื้อน บางจุดอาจเย็บไม่เรียบร้อย แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ผ้าผืนนั้นด้อยค่า กลับกัน มันกลับสะท้อนถึงกระบวนการแห่งการเยียวยา และความกล้าหาญของผู้ถือเข็มที่ทิ่มลงทุกครั้งด้วยความตั้งใจ เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของเราที่แม้จะเคยผ่านความบอบช้ำ แตกหักหรือหลงทาง ก็สามารถกลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวได้ใหม่ ด้วยความเข้าใจและความรักที่เรามอบให้ตนเองอีกครั้ง ภาพสุดท้ายอาจไม่สมบูรณ์แบบดังเดิม แต่เต็มไปด้วยความหมาย ความเข้มแข็งและคุณค่าที่ลึกซึ้ง เพราะมันเป็นภาพของเราที่ผ่านพ้นและกลับคืนมา เป็นตัวเราที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง โดยปราศจากการหลีกหนีแล้ว เราจะเริ่มรับรู้ความรู้สึกได้ลึกขึ้น มีพลังในการดำเนินชีวิต มีแรงบันดาลใจจากภายใน รู้สึกว่ากลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ และหากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ ซึ่งเกี่ยวกับจิตวิทยา การพัฒนาตนเอง และจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ในอนาคต ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอพลังจักรวาลจงสถิตอยู่กับทุกท่าน